สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนเกมนะครับ คือผมรวบเลยนะครับ ผมทำไว้หลายคลิปเลย เสร็จจากนั้นเนี่ยผมก็จะออกเดินทาง ผมจะกลับมาอีกทีนึงนะก็วัน match day นะครับ ก็มาถึงบ้านเนี่ยก็จะได้มีเวลา แล้วก็อุปกรณ์ใหม่เนี่ยยังไม่ได้ทำแต่คิดว่าเดี๋ยวจะฝึกแล้วก็ทำความเข้าใจกับอุปกรณ์ใหม่นะครับ เป็นกล้องที่ผมว่ามันว้าวมากนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใช้ แต่มุมมองและวิติมันจะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับ แล้วก็การจัดแสงการจัดค่าความสว่างอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะปรับอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าให้มันเหมาะสม เพราะเวลาดูผ่านหน้าจอกับเวลาภาพเอาไปนำเสนอบนจอเนี่ย มันจะแตกต่างกันพอสมควร คือพอดูจากจอเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าภาพจากจอเอ่อเมื่อเชื่อมกล้องเข้ากับโทรศัพท์มือถือเนี่ย ปรากฏว่าภาพมันไม่ค่อยสว่าง แต่พอไปดูบนจอใหญ่เนี่ย โอ้โห ภาพมันสว่างเกินนะครับ สว่างจนมันเป็นเม็ดอะนะครับ อ่ะ นอกเรื่องพอแล้ว เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปก่อนเกมแล้วมันเป็นบิ๊กแมตช์มากๆนะครับ ก็คือการพบกันระหว่างเต็งหนึ่งกับเต็งสอง แชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่า คือมันพูดไอ้คำว่าแชมป์เก่ากับรองแชมป์เก่าเนี่ยมันมองได้หลายมิติด้วยนะ เพราะ liverpool ก็เคยเป็นรองแชมป์เก่า แล้วก็แย่งแชมป์มาได้ แล้วไอ้ทีมที่ถูกเราแย่งแชมป์มาได้ก็คือรองแชมป์เก่า แล้วก็จำนวนเกมของรองแชมป์เก่าในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีจำนวนเกมตกค้างเหลืออยู่หนึ่งเกมนะครับ ตอนนี้มี สิบเอ็ด แต้มนะครับ ถ้าเอาชนะ liverpool ได้ก็จะขยับเข้ามาที่ สิบสี่ แต้ม แต่ยังเตะน้อยกว่า liverpool หนึ่งเกมนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมองว่าแมนซิตี้เนี่ยจะไม่ใช่ภัยคุกคามนี่ไม่ใช่ นี่คือภัยคุกคามเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกมนี้ liverpool เนี่ยบุกไปแล้วก็เก็บผลที่ต้องการมาได้ จะให้ดีก็คือเก็บสามแต้มมา ก็เท่ากับว่าตัดจำนวนแต้มของแมนซิตี้เนี่ยลงไปแล้ว ทำให้ถ้าเล่นในจำนวนเกมเท่ากันเนี่ยแมนซิตี้ก็ยังห่างกับ liverpool อย่างน้อยสองแต้ม นี่คือข้อดี ถ้าเสมอกันก็โอเค liverpool ก็ไม่เสียหายนะครับ อ่ะ มาดูผลงานก่อนนะครับแมนซิตี้เนี่ยห้าเกมหลังเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ เสมอหนึ่งในเกมก็คือเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง มิเกลอันโตนิโอยิงนะครับ พิงแล้วก็ตวัดกลับหลังให้คล้ายจักรยานอากาศ แต่ว่าลักษณะก็คือพิงดิอาสนะครับ ลูกนั้นมันเซอร์ไพรส์นะครับ ทำให้ประตูเอยกองหลังที่ไปคอยบังอยู่เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่ป้องกันได้ เอามาดูจำนวนเกมที่ชนะนะชนะโอลิมเปียกอสล่าสุดเลยก็ชนะสามประตูศูนย์แล้วก็เดอบรอยแอสซิสต์สองลูกนะครับ แล้วก็เคซุสเก่าลงมาแล้วนะครับ ตัวใหม่เฟอร์รานตอเรสเนี่ยก็ฟอร์มน่ากลัวนะครับ ผมว่าน่ากลัวกว่าเคซุสอีกนะครับ ชนะเชฟยู หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะ โอลิมปิกมาร์เซย สามต่อศูนย์ นะครับ ชนะปอร์โต้ สามต่อหนึ่ง ใน ห้า เกมหลังเนี่ยนะครับเสียไปสองประตู ทีนี้มาดู liverpool นะครับ liverpool เนี่ยชนะห้าเกมรวดเลยชนะแอตแลนตา ห้าศูนย์ นะครับ ชนะเวสต์แฮม สองประตูต่อหนึ่ง ชนะ มิทิแลนด์ สองประตูต่อศูนย์ ชนะเชฟยู สองประตูต่อหนึ่ง ชนะอาแจ็ก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ก็ชนะห้า แล้วก็เสียประตูสองเท่ากันแต่ liverpool ยิงประตูได้เยอะกว่านะครับ ระบบที่เล่น liverpool เนี่ยเล่นในระบบ สี่ สาม สาม แมนซิตี้ก็เล่นในระบบ สี่ สาม สาม liverpool เนี่ยก็สามารถปรับ formation มาเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้นะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยจะเล่นดีๆในระบบ สี่ สาม สาม เกมที่ liverpool ไปชนะ ทีมอย่างแอตแลนตาได้เนี่ยก็ชนะด้วยระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกัน ก็คิดว่าทั้งคู่ก็จัด สี่ สาม สาม แต่เมื่อมองไปผู้เล่นของแมนซิตี้เนี่ยพักตัวเล่นเยอะมากนะครับ ในเกมที่ผ่านมาที่เก็บชัยชนะได้เพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่เอาชนะ โอลิมเปียกอส ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ก็มีการ rotation เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในเกมที่เจอ liverpool ในวันอาทิตย์เนี่ยเตะห้าทุ่มครึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเกมที่เจอกับโอลิมเปียกอสนะครับ คาดการณ์เนี่ยผมว่าผู้เล่นของ แมนซิตี้นะน่าจะเป็นเอเดซอน รูเบนดิแอสนะครับเอมริกลาปอต คายวอลเกอร์แล้วก็ คันเซโล แดนกลางก็เป็น เดบรอยโรดรี แบร์นาโด ข้างหน้าสามตัวหน้าเนี่ยน่าจะเป็น มาเรส ตอเรส สเตอร์ลิง หรือ อาจจะเป็น เคซุสนะครับแต่ว่าผมว่าแบบนี้ลงตัวสุดแล้วนะครับผมว่ามาเรส ตอเรส สเตอร์ลิงเนี่ยนะครับน่าจะเป็นชุดที่แมนซิตี้เนี่ยจัดลงแบบนี้ น่าจะลงตัวสุดแล้วนะครับ ส่วน liverpool เนี่ย ก็น่าจะเป็นไปตามนี้นะครับก็คิดว่าผู้รักษาประตูเนี่ยอลิซงเนี่ยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าในตอนซ้อมนี่จะไปเจ็บซะก่อนแล้วก็ แบ็ค ก็เป็นเทรนต์กับร็อบโบแน่ๆแล้วเพราะว่าพักตัวในช่วง ครึ่งหลังนะครับหลังจากนำ ห้าศูนย์ แล้วนะครับ เซนเตอร์ฮาฟตัวหลักแน่ๆก็เป็นโจโกเมสแต่ ข่าวดีกลับมาก็คือโจแอมาติปเนี่ยมาซ้อมได้แล้วนะครับคิดว่าโจแอมาติปเนี่ยน่าจะจับคู่กับโจโกเมสนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นก็เป็นนาธานิเอลฟิลิป ผมว่านาธานิเอลฟิลิปก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดแต่ว่าถ้าดูจังหวะการวิ่งเนี่ยจะมีสับสนกันบ้างนะครับถ้าเป็นโจแอมาติปเนี่ย ปัญหาตรงนี้มันจะไม่มี เพราะฉะนั้น แนวรับเอาท่านในใจนะก็โอเคผู้รักษาประตูเป็นอลิซงแล้วก็เทรนต์ โกเมส มาติป ร็อบโบ แดนกลางเฮนโดได้ลงแน่ๆนะครับเฮนโดดุมแน่ๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคาดหวังว่าเป็นเตียโก้ แต่ถ้าเอาเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับเพราะเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ใช่เกมง่ายนะครับ เคอร์ติสโจนก็เล่นได้น่าพอใจ ขออย่างเดียวก็ให้เคอร์ติสโจนเนี่ยเล่นบอลไม่รุงรังอย่าเล่นบอลมากจังหวะคือ อย่างมากก็คือสองจังหวะ แต่รับแล้วก็ฝาก นะครับหรือฝากจังหวะแรกเลย เล่นเหมือน บางจังหวะหลายๆจังหวะที่เล่นในเกมเจอกับแอตแลนตาผมว่าโอเคแต่ก็มีจังหวะที่แกเคยชินนะครับก็คือพยายามที่จะม้วนแล้วก็พาบอลฝ่าผู้เล่น ที่เข้ามาบีบของแอตแลนตาผมว่าไอ้แบบนั้นไม่ฉลาดนะครับ เล่นง่ายๆนะครับแล้วทีมจะได้เปรียบ ข้างหน้า ก็คิดว่าจะเป็นชุดใหม่นะครับก็เป็น ดี เอส เอ็ม นะครับ ฟิมิโน่เนี่ย ก็คงจะต้องเป็นตัวสำรองต่อไป แต่ดีนะครับถ้าเป็นฟิมิโน่เนี่ยเป็นตัวสำรองต่อไปเพราะผมไปเช็คดวงของทั้งหมดแล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดิโก้โชต้านะครับ ซาร่ามาเน่แล้วก็ฟิมิโน่เนี่ยนะครับก็ไปเช็คดวงแล้วแหละปรากฏว่า ในดวงของฟิมิโน่เนี่ยนะครับ ก็ถูกวิบากของไทสวยเนี่ยเข้ามาเล่นงานเพราะเกิดพศเดียวกับฟันไดฟ์เลยนะครับ ปีเกิดเนี่ย ถูกไทสวยเข้ามากระทบ แต่วิบากที่มันเข้ามากระทบเนี่ยเขาเรียกว่าไห่นะครับไม่ใช่ชง มันไม่ได้มีแค่วิบากแบบเดียวนะครับมีชงเฮง ไห่พัว แล้วก็โอ้ยังมีรายละเอียดเยอะแล้วก็มันต้องดูในทุกหลักนะครับ ปีเดือนวันยามเกิดถ้าจัดตัวแบบนี้ ผมว่า liverpool เนี่ย มีแต้มกลับมาแน่นะครับแต่ผมยังมองว่ามันมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้เพราะดู เกมของแมนซิตี้ไม่ได้เนียนกริบเลยนะไม่ได้เนียนเหมือนในช่วงที่ เกมในในซีซั่นที่ ทำร้อยแต้มหรือซีซั่นที่ทำได้เก้าสิบแปดแต้ม ไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า จะมาจับตาดูเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า แมนซิตี้เนี่ย มี อันตรายที่เกมรุกนะครับก็จะมีจุดอ่อนที่เกมรับ liverpool เนี่ยจุดอ่อนในเกมรับเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายไปเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะช่วงหลังๆนี้คลีนชีทเริ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะ ผู้เล่นมาเริ่มจับจังหวะได้รวมทั้งมีอาริซงเป็นเทพที่คอยปกป้องนะครับ แล้วการที่ได้เคซุสกลับมาเนี่ย มันทำให้ option ของเจ้าบ้านเนี่ย มันมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นอีกแต่ผมว่าตัวอันตรายจริงเนี่ยเฟอร์รานตอเรสนะครับเดี๋ยวจะไปสรุปตอนท้ายอีกทีหนึ่งเฟอร์รานตอเรสอันตรายยังไงนะครับ แล้วก็ การ sync กันระหว่าง เดบรอยกับเฟอร์รานตอเรสเนี่ย นี่คือ key สำคัญเลยว่า ทีมของแมนซิตี้เนี่ยจะชนะ liverpool ได้หรือเปล่าเนี่ยมันก็อยู่ที่คู่นี้แหละนะครับ ฝั่ง liverpool เนี่ย มันก็ต้องมาดูว่าเฮ้ย เห็นอาการกระโผกกระเพกของดิโก้โชต้าเนี่ย จะลงสนามในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าถ้าลงได้ก็โอเคเพราะนับจากวันที่เตะนะครับเตะวันอังคารแล้วก็คู่นี้ไปเตะกันอีกทีหนึ่งก็วันอาทิตย์ ห้าวัน นะครับจำนวนเกมที่พักมันน่าจะพอนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่านะครับ ดิโก้โชต้าคืออาวุธลับซึ่ง ในส่วนของเป๊ปเนี่ย ยังไม่เห็นฟอร์มของดิโก้โชต้ามากมายนัก คือผู้เล่นของ liverpool เนี่ย แนวรุกนะ เอฟ เอส เอ็ม เนี่ยมันจะเล่นคล้ายๆกันนะครับก็คือเล่นบอลลุงลังเล่นบอลมากจังหวะ แต่ดิโก้โชต้าแตกต่างนะครับ ถ้าเตียโก้กับจอยมาติป มีความฟิตเพียงพอที่ลงสนามได้เนี่ยมันก็จะทำให้ option แล้วก็วิธีการเล่นของ liverpool เนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแต่เตียโก้เนี่ยจริงๆผมว่าเกมที่มาลงที่เล่นครึ่งหลังครึ่งเดียวเนี่ยนะครับเกมนั้นน่ะมันดูดีเพราะคู่ต่อสู้เนี่ยไม่ได้คุกคามมากมายแต่เกมนี้เนี่ย มันจะต้อง pressing ใส่กันระหว่าง liverpool กับแมนซิตี้นะครับ ด้วยความที่เป็นนักเตะที่เพิ่งเข้ามาโอเคแล้วว่าคลาสมันได้ แต่มันก็ยังต้องใช้ความเข้าใจอีกนะครับ ขอมาติด ให้ฟิตผมก็พอใจแล้วนะครับ ถ้าแดนกลางเนี่ย เราลำพังไวนาดุมกับเฮนโดเนี่ยจับคู่กันเนี่ยตอนนี้ผมว่าโอ้โหแบบเนียนกริบเลยนะครับกลมกล่อมมาก ทีนี้ก็ต้องมาวัดแหละว่าทีมไหนแน่นอนมากกว่ากันใครพลาดมากกว่า ถ้าพูดถึงความเยือกเย็นแล้วก็สภาพสภาวะจิตใจแล้วก็ความมั่นคงในจิตใจเนี่ย ผมดู liverpool แล้วเนี่ยมันจับอารมณ์นี้ได้เลยว่าสภาวะความมั่นคงจิตใจสูงนะครับแต่ดูการเล่นของแมนซิตี้เนี่ย พอเข้าทำแล้วไม่ได้เนี่ย ก็เริ่มหล่นแล้วพอโดนคุกคามเนี่ย มันเห็นอาการสับสนชัดเจนมากนะครับเกมเจอกับเวสต์แฮมผมก็ได้ดูนะครับในหลายเกมเนี่ยที่ชนะก็ชนะแบบ มันมันชนะแบบบุดหวิดแล้วก็ อ่า มันไม่ได้เหนือชั้นแบบในสองซีซั่นที่เขาเป็นแชมป์อะนะครับ เกมนี้ก็ต้องบอกว่ามันออกได้สามหน้านะครับแต่ถ้าออกมาเสมอ liverpool ชนะเนี่ย คราวนี้นะครับราคาของบ่อนถูกกฎหมายเนี่ย ก็ให้ liverpool เนี่ยเต็งหนึ่งแบบ ชัวร์ๆแล้วนะครับกระโดดออกมาแล้ว ถ้าดูฟอร์มของแมนซิตี้ตอนนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับก็สามารถคาดหวังได้ว่าไอ้สองผลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่บอกตรงว่ามันเป็นไปได้สามหน้าถ้ามีทีมไหนจะชนะ liverpool ได้อีกทีมหนึ่งเนี่ยผมว่า แมนซิตี้เนี่ยก็ต้องใส่รายชื่อเข้าไปด้วยนะครับ มีความสามารถที่จะเอาชนะนะครับ แล้ว ถ้า liverpool เนี่ยแพ้แมนซิตี้ยังมีเกมค้างเกมหนึ่งก็จะเบียดขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแทน liverpool ด้วย เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันมีรายละเอียดในเกมเยอะจริงๆนะครับ ถ้าคาดหวัง ผลในเกมนี้เนี่ยก็คิดว่า liverpool เนี่ยบุกไปเก็บสามแต้มได้นะครับ แต่ชนะแบบไม่ clean sheet นะครับชนะสามประตูต่อหนึ่ง เพราะพอถ้า liverpool เนี่ยสามารถเล่นเกมโต้กลับได้แล้วมันเออมันเป็นจุดเปราะของแมนซิตี้ด้วยถ้าแมนซิตี้โหมบุกเนี่ยแล้วก็ยังทำไม่ได้เนี่ย แล้ว ถ้าโมกับมานี่เนี่ยนะครับ ไม่เล่นแบบดันทุลัง ในเกมกับแอตแลนตาเนี่ย หลังจากที่ยิงได้ห้าประตูแล้วนี่ก็มีลูกดันทุลังในหลายลูกนะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่า แมนซิตี้เนี่ยก็อาจจะโดนพรุนก็ได้นะครับเป็นไปได้แต่ถ้าทายสกอร์จริงๆเนี่ยผมว่าก็ชนะระหว่าง สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นี่แหละนะครับ สวัสดีครับ